จังหวะนี้ต้องปอนแล้วต้องปอน
ต้องปอนแล้ว
ใช่ครับ
ครับ อู้แซ่บว่ะ
มันติดปากมันเราตักใส่มาอีก
พี่สร้างหามค่าย ยัด
ว่าครับ
ยัดสู้สู้ สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องตะพึดตะพือ Channel คือเก่านะครับมื้อนี้เฮาก็มีลูกน้องครับลูกน้องของผมเขามาหาอยู่ที่บ้านนะครับโดยมื้อนี้เฮาก็มีเมนูนะครับเมนูมื้อนี้สิเฮ็ดแบบว่าเมนูเปรี้ยวปากอีสานนะครับเป็นเมนูอีหยังแหน่ไปติดตามเบิ่งได้ในคลิปเลยครับพ่อแม่พี่น้องไป
สวัสดีครับ ผม คิวครับ
สวัสดีครับผมไอ้ครับ
มื้อนี้นะครับก็สิพามาเฮ็ดเมนูเด้ครับ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้เฮาบ่ได้มีหยังเลยลูกน้อง
ลูกพี่ ครับ
ผมจะ
เดี๋ยวลูกพี่สิพาไปหาวัตถุดิบเนาะ
นี่ละ
ครับลูกพี่
ตอนนี้ แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าลูกน้องเฮาสิมาอีก2คนเด้
แมน
มันซาแห้งบ่มาพอเชีย
มาจากทางไกลเลยไหน บักหนึ่งกับปีนต้นไม้อยู่ยังลงบ่ได้
บ่ไปลักบักกะถอนเขาบ่ให้ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยจะแม่นอยู่ยากอยู่ซ่าเด้น้ำมันก็แพงซุมื้อนี้ก็หาอยู่หาอยากกินอยู่หลังบ้านครับพี่น้องไปหากินผลไม้รากไม้เฮาปลูกเองก็ได้ครับเดี๋ยวไปหาวัตถุดิบครับไปลูกน้องตามลูกพี่มาก่อน
โอ้ยบักนาวคือโดกเลยลูกพี่
โอ้ยดกแล้วเนาะเก็บไปฝากพ่อฝากแม่บ่ล่ะครับ
เอาแล้ว
เอาจากถุงหนึงบ่
บ่ไปกระสอบหมดแล้ว
เอาเก็บบักนาวกันเอาพี่น้องเมนูแรกเก็บหน่วยแก่ๆแหน่พี่เก็บหน่วยอ่อนหลายไปเบิ่งหน่วยได้มันเหลืองๆพ่อสิเฮ็ดก้อยบักนาวสู่กินแล้วนะ
เอาลูกเขียวๆไปไหนบ่ลูกพี่
บ่เอาแบบมันออกเหลืองๆแหน่ให้มันดูแบบเนื้อมันช้ำๆตัวจัดไปจัดไปพ่อบ่ซ้ำนี่
นี่
เอาซ้ำนี่ก่อนก็ได้เอาจะหาหกหน่วยก่อน นะครับได้บักนาวแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอา
หมดกัดหมดกัด
แทงหัวแทงหัวครับพี่น้อง
โหดหลายเด้อลูกพี่เอ้ย ลูกพี่ลูกพี่
ฮะ
ถุงน้ำไม่แล้ว
ได้แขกมาได้แขกมา
ได้แขกมาบ่
ลูกพี่ลูกพี่ผู้ใดนั่น
สวัสดีครับเปรมครับ
บ่ สายามีบ่
บอมีครับ
บ่เดี๋ยวเก็บดีปีก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปหาวัตถุดิบชิ้นต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับสิ่งที่สามครับบักฮุง
หน่วยใหญ่บ่ตัวบ่
อู้หน่วยใหญ่ครับ เอากันเด้อ
เอาหน่วยพ่อกินเนี่ย
ยังคือหำ
เนี่ยคือหำนี่แหละบุกฮุง เอาหน่วยนั่นละแจ๋ว นี่ ลูกโต
เมนูต่อไป
ไปเลยไปกันเลย ก็สิตัดเอานะครับ
เอาสิเอาหลายบ่ครับ
บ่หลายปานใดครับ
โบเบิร์ดได้ครับ
เขาก็เอาเบิร์ดนี่แหละครับ
พ่อ อะไรนะ
ถือนะครับ นี่ครับตะไคร้
นี่ครับนี่
นี่
ใส่มือครับใส่มือ
โอ้ยพี่น้องนั่นกล้วยเด้อ
กล้วยโคตรหลายพี่น้อง
เพื่อนเราของกินหลายแห่งว่ะ
หลายหลายเอาสัก 3-4 หน่วยพอแล้วพี่น้อง
อุ้ยหัวหน้าย่างย่าง
ย่างอะเนาะ
นี่ดิหัวหน้าไป
เอาไป
มามีดมา
นี่นะครับกล้วยบะสุกเนาะกล้วยดิบเอาไปตั้มอย่างกิน
เอาจักหน่วยครับ
เอาเป็นกระสอบแล้ว
คิวครับ
ครับ
แต่ก่อนครับจิ้มมันครับผมดื้อหายครับ
หวานแห้งครับ
หวานหวานครับหวาน
ไปใส่ครับ
ไปซื้อเสบียงครับ น้ำด้วยครับน้ำ
น้ำยังเนี่ยครับ
น้ำเป๊ปซี่น้ำแข็งครับ
ให้เก็บมาสองต้นนี่เก็บมาสองต้นนี่ตะไคร้นี่แหมสองต้นเบิ่งดีล่ะ โอ้โห เหมือนสิตำให้กินเบิดตำบลน่ะ <laughs> โอ้ย ตายเบิดตะไคร้นะครับก็สิมี เขือเทศครับ สมเฮ็ดสมบักฮุ่งพี่น้อง ซื้อมาตัวนี้ บ่มีอยู่เฮือน เบี้ยเดียวแล้วบ่มีเขือเทศแต่พริกก็มีอยู่กระเทียมก็มีนะครับก็สิมีบักฮุ่งครับพี่น้องนี่บักฮุ่งมีบักนาวสิเฮ็ดก้อยบักนาวสู่กินนะครับมื้อนี้แล้วก็ วัตถุดิบหลักครับ ขาดบ่ได้
ผงนัว
ผงนัวครับน้ำปลานะครับ แล้วก็ปลาแดกบ่ทันได้มาครับพี่น้องก็ตอนนี้ ทีมงานไปซื้ออยู่นะครับ คือมื้อนี้เฮามาสอนวิถีชีวิตไทบ้านเฮาเนาะ
นี่ครับ ตาบักฮุงเขาสิมาฝานบักฮุงกันเป็นไงลูกพี่กินเนี่ยนั่งขา
ได้เลย
อยู่
จัดไปลูกน้องเดี๋ยวลูกพี่หากินเฮ็ดให้ลูกพี่กินเด้อ หานเป็นบ่บักฮุงอ่ะ
เป็น
แม่นบ่ เรียนมาจากไส
นั่นมาจากอเมริกาพุ่นแล้ว
บ่ห่วย
แม่น
หลักสูตรได้ล่ะ
หลักสูตร ผ่านบักฮุง
สูตรคูณ
โอ้ย
จัดไปลูกน้องจัดไป ตาประดิษฐ์มันนี่พี่น้อง
นี่ครับ
อีหยังแก้วก็บ่มี
นี่ครับบักฮุงเขากับปาดเรียบร้อยแล้วเขาฝานแล้วเขาเสียไปล้างได้มื้อนี้เรามาล้างครับ
สวัสดีครับผม ชื่อปอง
<laughs> มีเขินกล่องไว้หมอนี่เว้าบ่เป็นปานใดนะครับพี่น้องเป็น ทีมงานตากล้องเฮานะครับสังกัดตะพึดตะพือแสนแล้ว
นี่นะครับแก้วไทยประดิษฐ์เดี๋ยวผมจะเอาน้ำไปเสิร์ฟให้ลูกพี่นะครับ ผมก็จะใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งนี้นี่ มันก็แค่เค็มเป็นปกติเลยนะครับปุ้มสุดาวคาน
สปอนเซอร์ไหมครับ
ฮา
เลยครับเราไปเทเลยนะครับนี่เทเลย นี่ครับมันก็จะมีฟองเยอะหน่อยแล้วครับนี่ครับนี่
อ่ะ
ลูกพี่ก็ได้กิน
ลูกน้องมาหาครับเอ็ดกับเขาสู่ลูกพี่กินครับพี่น้องมื้อนี้แต่ละคนดีใจหลาย
พี่ปอง หวานครับ
นะครับ
สวัสดีครับเราก็ใส่กระเทียมพริกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศต่อ นะครับ เราก็ใส่เข้าไปมะเขือเทศนี่ครับ มะเขือเทศ ใส่เข้าไปสัก
สองสาม
2-3 อัน แล้วก็บีบมะนาว ลงไปสัก นี่หนึ่งครับ เพราะมันส้ม <laughs> ใช่ครับมันส้มเราก็ใส่แค่
มันหวานนะครับ
ครึ่งช้อนพอ เราไม่ต้องใส่เยอะ
เพราะมันหวานมาก
เดี๋ยวมันหวานมากเกิน
ใส่หลายแสบหลายครับพี่น้องครับ
เทลงหมดเทลงหมดเลยครับ
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยครับ
เทลงหมดเลยครับ
นะครับ
นี่ครับ
เอาไป
หวาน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 นะครับ
แบบ เป็นแบบบ้านๆนะครับพี่น้องเนาะ แบบไทยบ้านแหละ
แล้วเราก็ตามด้วย
ปลาร้า
ปลาร้านะครับ
ตวงตวงหน่อย
จากพระบิดา
<laughs>
1 ช้อนครับ
โบ๊ะลงไปครับ
2 ช้อนครับ
พอแล้วครับมันจะเค็มครับ
โบ๊ะลงไปครับ
2 ช้อนพอครับ
พามพาม
ซ้อนครับพอแล้ว
1 ช้อนครับ1 ช้อนนะครับ1 ช้อน
ใส่ลงไปครับ
ต่อไป
แล้วก็คนให้มันเข้ากัน
โคเลโคเลครับแล้วก็จะโคเลโคเล
แล้วเราก็
ครับ
ใส่เลยใส่ไปเลย
ใช่ครับแล้วก็ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
โบ๊ะเบิดจานครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ แล้วเราก็
มันก็โคเลโคเลตำไป
ใช่ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนูครับเอาลูกพี่นิมนต์สัน ซีเมือง
โอ้ แบบบ้านๆนี่ดีครับพี่น้องเมืองเดียส้มตำ ขออนุญาตซิมนะครับพี่น้อง
ซีเมือง
ตุยตุย
ยัดพี่น้องยัด
กินได้กินกินไม่ได้ก็เททิ้ม
แมงสมแต่ว่า <laughs> สมคำว่าบักนาวร้ายครับอยู่นี่ครับ
โปมกินหูจักว่าคำโปม
ใส่ปลาแดกยังสอนวะ
สอง
รสชาติเป็นไง
สม
สม โคตรเปรี้ยว ตั้มสมเนี่ยเขาเอิ่นตั้มสม
ตำสมครับตำสมนะมันตำ
เอ้าเขาเออตั้มสมเนาะ
มึงเสียมเบิ้งบ่เนี่ย
หวาน
นี่ครับพี่น้อง
บวยยังไงเอ้ย
ก็พอดีเลย
แม่นบ่
เพราะแต่เขาไม่ค่อยกินสมนะ
เอา
ก่อยบักนาวแห่งสีสมเด้อบัดนี้เป็นไงครับ
พอดีหน่อยเนาะ
เอาต้มกับแสบครับ
วะ
แต่มันสมนิดนึง
แม่น
มันก็พอดี
บอกได้ฐานะคนหูจักก็แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่
แต่คนหูจักเนี่ยโอ้ยเอาไปฝาดถิ่ม <laughs> เอาปัง
เซฟ
นายเป็นเชฟนายต้องกินเยอะกว่าเพื่อนนะเว้ยนายต้องคำโปมอ่ะ
เดินทางมาไกลกว่าเพื่อนนะครับคนนี้
นี่ครับ คำโป่งโป่ง
<laughs> คำโปงเลย
หวานหวานหวาน ต้องกินน้ำวะ
ไปไหนไปไหน
รสชาติเป็นไง
รสชาติใช้ได้ครับ
ใช้ได้
ดีครับไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่กินดีกว่าครับ
ดี
นี่ครับตำหุงผมมีใครกินกินเองก็ได้
กินเองก็ได้ครับเพราะว่าลูกพี่ก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วครับลูกพี่ไม่ไหวแล้ว
อร่อย
ช้อนไม่ต้องใช้ครับช้อนวางไว้ข้างจานเลยครับ แบบบ้านๆเราต้องใช้มือมันถึงจะ ได้รสชาติฟิลนะครับ
นี่ครับ
อร่อยครับ
ถ้ามีข้าวเหนียวจังหน่อยนี่แซ่บแซ่บครับพี่น้องครับ
เราก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่ครับพี่น้องเบิดแล้วครับ นี่ครับเบิดแล้วครับ
ยั่วๆครับ
ไปครับของน้ำครับ
ไปครับต้องน้ำครับ
เหมือนกินยาระบาย <laughs> กินยาถ่าย ครับพบกับเมนูต่อไปครับว่าลูกน้องเสียยังไงผมกินครับมื้อนี้ไปกันเลยครับ
นี่นะครับเมนูต่อไปก้อยบักนาวนะครับเจซูกินเด้อ พี่น้อง ปาดขวดมันออก ก้อยบักนาวเด้อมื้อนี้ แซ่บๆสู่กิน นี่นะครับเครื่องปรุงของเราจะมีบักพริกน้ำตาลผงนัวครับรสดีกับข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลาครับเราก็จะมาปรุงกันเลยอันดับแรกครับน้ำตาล ครับใส่หลายแซ่บหลายหมดแล้ว เป็นสูตรเป็นรสดีครับ ใส่ไปสักช้อนหนึ่งกับบุ หัวนะครับต้องใส่หลายๆ มันแซ่บ พริก กินเผ็ดป่ะครับ
บ่ครับ
เผ็ดครับ บ่มีคนเป็นบ่คิว
พอครับเดี๋ยวดึงหน่อยมันกินไม่ได้
เกินไปหัวหน้า ใส่ท่วม
Oh my God, who the hell cares?
เท เลย
คนครับผม
คุรีคุรีครับ ครับเอากันปรุงเรียบร้อยแล้วเขาจะให้ลูกพี่ซิมเมืองครับ ลูกพี่สารเลย
ว้าวเมนูต่อไปครับลูกน้องเฮ็ดให้กินอีกแล้ว คือ ก้อยบักนาวครับพี่น้อง อู้แซ่บบ่วะ แต่วิธีการกินนะครับ ต้อง ยำเนี่ยยำหลายมันสิขมเปลือกบักนาว
เป็นหยังครับ
มันสิขมเปลือกบักนาว ถ้าเรายำประมาณกึบกึบเกิน หนึ่งสองสามต้นสิเป็นยังวะเด้ นี่ หนึ่ง สอง เยี่ยม
อย่าติ
นะครับ
ได้
แซ่บ
ชิมิก
สดน้ำ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่ครับพี่น้อง บ่ทันได้รสชาติป่ะ
กินหลายครับสดน้ำพร้อม
ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆเบิ่ง คิดว่าเบิดบ่
แซ่บครับพี่น้อง
เอ้ย
นี่ครับนี่
คำใหญ่ๆคำโอโอครับ
ต้องทำนี้ครับ นี่ครับ
โอ้
นี่ครับ
คำแบบโอราน
นี่ครับดูครับ
ซดน้ำด้วย
แซ่บหลายครับ
มันปากกันไงมันคือบ่ลูก
พี่น้อง
ขอแบบเต็มช้อนเลย
เยี่ยมเยี่ยม
เต็มช้อนเต็มช้อน
จุ่มตัววะมันเสียมันวะนี่
ครับ
นะครับ
ป้อนป้อนป้อนเดี๋ยวลูกพี่ป้อน <laughs> เคี้ยวเสร็จยัง
ใช่ครับ
พร้อมพร้อมไหม
อันนี้ครับ พร้อมครับ
ป่อนเลี้ยงคนเลย
อร่อยครับ
ยังกูกิน
อ้าว
เลี้ยงคนเลี้ยงคนเลี้ยงคน
อร่อย
อร่อย
มาเดี๋ยวลูกพี่ป้อนดิ
อร่อยจริง
โย่เอ้ย
ชอบมากเลย
อร่อย
เดี๋ยวบักไอเดี๋ยวบักไอ
ๆนะครับ
อ้าวลูกพี่ป้อน
บ่อยู่แล้ว
อ๋อ
มึงกินวันมึงกินกูได้
ครับครับ
เมนูที่สองเราก็ผ่านไปได้
ไปไอ้ซัดเลยนั่น
ไอ้
ด้วยดี
หักน้องบ่
เบิร์ทันนั่นเออเบิร์ทันนั่น เออ
น้องได้นี่
กระนอกแล้วนั่น
ให้หลายให้หลาย
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลย ไอ้ห้างนองไรเออ ตักใส่มาอีกเด้อตักใส่มาอีกไอ้เบิร์ดเด้ ตักใส่มาอีกตักใส่มาอีก
หามค่าย
เพราะมันติดปากมันเราตักใส่มาอีก
ลูกพี่สร้างหามค่าย ยัด
ว่าครับ
ยัดสู้สู้
ได้ดีไหมยังล่ะ
โอ้ยไม่ผ่านมาผ่าน
กูจะได้ ขอถามรสชาติหนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ไอ้กินไอ้เบิร์ดมึง
ไปพบกับเมนูต่อไปเลยครับพี่น้อง
กดปิดนะ
มันติดนะ
โอเคครับมื้อนี้เมนูที่3นะครับเมนูสุดท้ายนะครับตำเมียงนะครับ ตอนแรกเขาก็มาซอยตะไคร้ก่อนนะครับ
เอามันซอยจักหน่อยก็พอแต่โคกมันบ้าง
นี่เราถ่าย
นี่ครับเขาก็ซอยตะไคร้แล้วล่ะครับ
แค่คุณไม่ตอบกันนี่เชื่อไหม
ต่อไปเขาก็ตำพริกนะครับใส่พริกลงไป พริกลอยได้ปะ เขาก็ตำพริกแหลกแล้วครับต่อไปก็ใส่ตะไคร้ไปเลยครับ
เป็นตกครับเป็นแก่ไหมวิ่งมา40
ตำให้มันแหลกนะครับ
รออยู่แล้วครับ แล้ว44แต่50ขึ้นก็เขาไม่รับนะ
เขาก็ตำตะไคร้แหลกแล้วนะครับต่อไปเขาก็จะมาหั่นกล้วยกันครับ เขาหั่นกล้วยแล้วนะครับเขาก็จะมาตำใส่กันนะครับ
กัน
ใส่ไปเลย ใส่เลย
ใส่ร้ายเสียบหลาย
ใส่เลย เลยจะกินด้วย
เลยจริงๆครับผม
แล้วก็ตำให้มันแหลกนะครับ เมื่อยแล้วครับพี่น้องครับ ตำมาจีได้30 นาทีแล้วมันแหลกอยู่ครับตำต่อไปครับพี่น้องครับ
สู้เขาสู้เขา บ่าวเปียมครับเฮ็ดกับเขาให้ลูกพี่กินนะฮะ
อ้าวนิมนต์สัน
อย่านะ
ต้วยครับต้วย
เป็นไงครับ
เปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็มีรสหวาน มีรสหวานแล้วก็
ฝาด
รสฝาด ฝาดกล้วย แต่ก็อร่อยดี ทำมาจาก
อือหือ
คำเดียวบ่พอแล้วเนี่ย
เอาอีกครับเอาอีกครับ
คำเดียวบ่พอมันบ่
แม่นคำปม
มันต้องแบบ ตาม
อืม อืม
ครับ
เอาแต่คนเห็ด
ไอปอนน้องเนี่ยไอ
อย่า จำนี้พอ
มันสิใกล้กว่าทีมเด้อ
จะกระแสบเลย
มันหวาน
ต้องป้อนแล้วนี่ ไอ้ปอง ป้อนน้องหน่อยป้อนน้อง
ป้อนน้อง
ต้องป้อนนะครับ
ไม่ต้องป้อนไม่ต้องป้อน
จังหวะนี้ต้องป้อนแล้วต้องป้อน
ต้องป้อนแล้ว
ใช่ครับ
เป็นไง ทำเองอร่อยเอง วิถีชีวิตแบบบ้านๆ
อร่อยครับอร่อยครับ
บีบมะนาวไป
บีบมะนาวใส่นิดนึงนะครับ
เดี๋ยว
อย่างนี้เลยครับ
บักสลัด
เดี๋ยวผมจะให้ลูกพี่ป้อนนะครับ กินเองกินเองมันดูไม่ค่อยได้ครับ
ดู เดี๋ยวจะ
ครับ
ว่าไม่อร่อย
มันต้อง
ใช่ครับ
มันต้องป้อน
มันอร่อยครับมันอร่อยมากเลยครับ
มันต้องป้อนแล้ว
บีบมะนาวใส่นิดนึงครับ ครับ
ทำไป
ครับไปครับ
ขโมโอขโมโอ
เอาดีแปะเข้าไปอีก
เอาสองอันเลยไหม
เลยครับไปแถม
แลนนี้หนึ่งคนนะครับผม
ต้องตามต้องตาม
ตามด้วยมะนาวครับผม
บีบมะนาวใส่ปาก
บีบสูง
มะนาวยั่วครับ
อย่าน้ำลายไหลเดี๋ยวครับ
อืม
รีวิวหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างรสชาติ
รสชาติดีครับ อร่อยเข้มข้น
เขาอิ่มไหม
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วเนาะอิ่มแล้วก็พาเพชรเวียกต่อได้บัดนี้ เฮ็ดยังล่ะ
แต่ยากนิดหนึ่งครับเพิ่งเอาออกมาสดๆจากต้นเลยนะครับ นี่ครับ
เนื้อชมพู
เนื้อแบบชมพูเลยนะครับ
ส่งได้3 วันไม่เน่า
นี่ครับ
สมโอแบบนั้นนะ
หวานปนเปรี้ยวครับอร่อย
เปรี้ยวหวาน
เดี๋ยวเก็บไปให้กิน
ไปนะครับ มาเดนะครับ
ตามมาครับ ตามมา ตามมา ห้องแล้วเบิ่งห้องแล้ว
ไปสตาร์ทรถ
ไปสตาร์ทรถเว้นเว้นเว้นต่อเกียร์ดึง
ลูกพี่สั่ง เอาเฟืองให้ง่วยไปเลยไปอย่าไปพี่น้อง
นะครับเราก็จะเอาเฟืองไปวัวนะครับ
ไป
นี่ครับเราก็จะให้ตรงนี้ก่อนนะครับเราก็กินไปเฟืองมันก็จะแบบเบามากเบาวิวเลยครับดิดูจากผมเข็นก็รู้แล้วครับ
ยกล้อครับยกล้อ
นี่ครับ
พี่ติ๊กหน่อยนะ
นี่ครับให้เฟืองวัวกินเลยครับ
งาม
นี่ครับ
เฮ้ย
นี่ครับเราก็จะใส่เลยนะครับพี่น้องใส่เข้าไปเลยปึ๊บแล้วเราก็แตกเฟืองอย่างนี้นะครับนี่แตกไปนะครับ
นี่ครับ
แล้วเราก็สามารถกินเองได้นะครับดูครับ แต่ห้ามลอกเลียนแบบครับ เราก็จะขีดไปเลย
เอามันโซนครับมัน งัวตื่นครับงัวตื่น
เราก็จะวางแบบเหมือนพิซซ่านะครับ วางราดหน้าก่อนนะครับอันดับแรกเราต้องราดหน้าก่อน ปึ๊บ เราก็เอาไปให้ฝั่งนู้นนะครับ
นะครับ นะครับ ครับ
เอากิน
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับทีมงานตะพือตะพือของเฮานะครับรุ่นจูเนียร์นะครับ ก็ได้มาเฮ็ดคลิปเฮาสิร่วมเฮ็ดคลิปกันวัน ทุกวันเสาร์นะครับกับทีมงานตัวเล็กของเฮานะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกด
ไล่
กด
แช่
กด
Subscribe ด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้
ขอบคุณครับ
เฮาก็สิขอตัวลาไปส่ำนี้นะครับขอบคุณ
ครับ